เอามาแล้วพี่สิทธิ์
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดียามเช้าเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568
พบเจอกันอีกแล้วทุกวันเสาร์
ครับนี่ก็แป๊บๆจะสงกรานต์แล้วพี่
สงกรานต์
นี่เลยที่เดียวนะ
อาทิตย์หน้าสงกรานต์แล้ว
อาทิตย์หน้านี่คือต้อง เดิน
สงกรานต์เดินสาย
ครับตอนนี้ก็วุ่นวายหมดในประเทศคือทั้งหมดทั้งมวลเพชรเมืองสิงห์ 11-8 ลูฟี่เสมอวัชรพล 5-4
เพชรเมืองสิงห์ต่อไม่ได้นะคุณจำผมไว้
คุณสมเด็จคุณพิเชษครับเหยินลาดกระบังครับนี่คือเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไปอีกกลุ่มหนึ่งก่อนแชร์ไปในบรรดาไอ้พวกที่เขาทำมากลุ่มข้อมูลมวย
ตองปะลุงต้องอะไรวะไอ้ไม่ได้บา
สวัสดีอาจารย์
ไม่ชัดบ่าวคนนี้ไม่ชัดเลยบ่าวไม่ชัด
สวัสดีอาจารย์ก่อพระไทยราชด้วยขอบคุณมวยมา
ไม่ชัด อ้าวครับผม
เดี๋ยว
คู่หนึ่งกับเพชรเมืองสิงห์
เบ็ดมันจะหมดซะก่อน คู่แรกวันนี้ครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเจอกับชิคระสวนอาหารปีกไม้
บินตรงมาจากญี่ปุ่นนะ
คู่นี้ต้องบอกว่า
บินตรงมาเลย
เพชรเมืองสิงห์46 โลชิคระ
45 โล
45 ก็ทุกผ่านเรียบร้อยชิคระลดไปจุด2ผ่านเรียบร้อยนะ
คู่นี้มาจากญี่ปุ่นนะ
มาญี่ปุ่นอ้าวคู่นี้เพชรเมืองสิงห์นี่ก็ประเภทครบเครื่องนะ
ครบเครื่อง
อาวุธนี่จุกจิกมากน้ำหนักปล่อยๆก็น่าเมื่อคืนผมอ่านการบ้านของตัวเองนะน้ำหนักปล่อยน่าจะมาสัก43 44 ประมาณนี้นะ
ประมาณ 44 ประมาณ 45ไม่เกิน45
ส่วนไอ้เจ้าไอ้นี่น้ำหนักปล่อยๆเยอะหน่อย
นี่ก็ ประมาณ 47
ชิคระ ฮะประมาณ47
แต่วันนี้นะ
ขออภัยครับ
คุณคิดว่าเป็นสิงห์แบบเบอร์นะคุณระวังแล้วกัน
คู่นี้ไม่ได้ออกใครไอ้เพชรเมืองสิงห์เป็นต่อนะ
เป็นต่อไม่ได้คุณจดหน้ารองชิการะมากๆรองชิการะรองไป
รองชิคระนะ ออกรองชิคระสำหรับคู่หนึ่งของไอ้ศึกเจ้ามวยไทย
รองไปเลย
คู่สองนี่ลูฟี่ไหมแล้วครับลูฟี่แม่เพิ่งมาลูฟี่ตอนพัทลุงเมื่อเช้ามา 118.2 เปลวสีเงินมา 119.2 ลดไป
ใช่ หนึ่ง
1.2 ไอ้ลูฟี่ผ่านก่อนลูฟี่นี่ก็ซ้อมอยู่นู่นเลยบึงกาฬไหมไอ้สกลนคร
สกลนคร
นี่ซ้อมแจ็คกี้ยิมนะน้ำหนักปล่อยๆเขา56 57สูง170ชกมาก็6-70ไว้
พอรับเมืองกลางมาแล้วกรรมการมาแล้ว
นี่ก็เพศ นี่ก็เพศมวยล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวอาจารย์เปาละมาสวัสดีครับ
คือลูกพี่ประเภทชอบลองของ
ก็ให้เขาเตะ
เขาเตะก่อนแล้วผมเคยถามลูกพี่นะ ผมบอกทำไมไม่บังลูกพี่
เนี่ย
ลูกพี่บอกถ้าบังในมวยจะไม่พลิกจะไม่สนุก
ส่วนเปลวสีเงิน
มันพูดถูก
ยอนาบันนี่ของพี่หมูนาบัน
หมูนะมัน
ไปซ้อมอยู่ต่อแย้มสวนน้ำหนักปล่อยๆ5ที่บอกสูง165ชกมาก็ตั้ง6-70ไว้มวยซ้ายประเภทฝีมือจัดจ้านนะคู่นี้
มวยลูกตอไม่มีวุฒิวันนี้ไม่มี
หมดนั้นลูกตอไม่มีวันนี้ลูกตอหนอเหลียงไม่มีนะ
ไม่มีวันนี้ไม่มีวุฒิ
บางจอบร้อยนี่ก็เข้ามารับชม
ครับผม
น่าจะวันจันทร์น่าจะมีหล่นหนอเหลียงลูกตอ
วันจันทร์มี
เพราะว่าวันจันทร์นี่หยุดไป2 รอบไปนะ
วันจันทร์ที่เจอที่กองทัพอากาศ
มีแน่นอนนะเพราะบางคนคนที่เขาเลิกจัดแล้ว
มีแน่นอน ไม่ได้เลิกทำไม
ไม่ได้เลิกนะ คู่นี้ลูฟี่นี่ก็เป็นต่อไอ้เปลสีเงินนะ
เป็นต่อไม่ได้นะ
แต่เนี่ยละ
คู่นี้นะต้นๆนะผมบอกเลยลูกวิ่งไปก่อน
ลูฟี่เสมอ
ไปก่อน
ไปก่อนนะออกไปที่ เข้าลูฟี่ไปก่อน
เข้าลูกวิ่งเข้าเร็วเดือนไปก่อน
เอาเข้าไปสีเงินนะแล้วก็ค่อยไปโต๊ะเรา
แล้วผมถามไอ้หมูว่าทำไมใช้เปลวเดือนวะ
ไม่รู้เขา
ถ้าคนใต้เนี่ยเขาถือเปลวเนี่ยที่ผม
ตามชัยโพครับ ขอมวยนอนมวยนอนต้องรอทอนะฮะรอวันอาทิตย์
อาจารย์บอกมีอาจารย์มวยนอน
อาจารย์บอกขอมวยนอนก็ต้องไปรอวันอาทิตย์เลย
มวยนอนมันซ้อมเสร็จมันก็นอนเนี่ยอาจารย์
แล้วไปเล่นกับตู้แอร์ห้องแอร์เล่นแอร์ห้องแอร์เล่นกับถังแอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มวยมันซ้อมเสร็จก็ต้องนอน
โอเครออะไรกันเล่นนะเอาสุราเอาทีนี้พี่สิทธิ์ออกไปสีเงินนะ
ออกรอง3 ยกนะต้นนะคุณเข้าเปลวเสือก่อน
รองสองตัวนะ
ไม่ต้นเข้าเปลวเสือก่อนแล้วก็ค่อยขยับขยาย หลวงพ่อของมาได้แล้ว
สนัดแล้วก็เอามาดูคู่เอกรายการวันนี้ไอ้วัชรพลสิงห์มาวิน131เมื่อเช้ามา 131.6 สันโวทีเด็ด99มา 131.6 มาเท่ากันเลย
เท่ากัน
กลับไปกลับมาลดไม่เหลือ.2ทั้งคู่
ใช่แล้วก็ลดกัน
ลดกันจน
เท่าพิกัด
ลดเท่าพิกัดวัชรพลนี่ก็อยู่ สิงห์มาวินก่อนนี่ก็ประเภทน่าจะครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะ
คือ มวยคู่นี้น่าเชื่อดีทั้งคู่
จริงๆต้องเป็นวูค
วูคอง
องติด
ติดกีฬาสมัครเล่นของทัพอากาศ
เลยเอาไอ้เจ้าวัชรพลมาให้ซันโวเตะวันนี้
ใช่เฮ้ยเคยเตะใครวะ
<laughs> จริงๆไอ้ซันโวต้องได้เตะวูคองคืนแต่ว่าซันโวแหมวันนี้
ใจเย็นซันโวใจเย็น
ซันโวว่าเสียดายไม่ได้ล้างแค้นวันนี้น้ำหนักมาดีทุกคู่นะวัชรพลนี่น้ำหนักปล่อยๆเขา65หรือ64
ใจเย็น
65นะสูง178ชกมาก็เป็นร้อยผมว่า
ร้อยกว่าแล้วพวกนี้ร้อยกว่า
นี่ประเภทสูงยาวเข่าแหลมหมัดศอกคมซ้อมสิงห์มาวินร่างกายดีแน่นอน
ร่างกายดีทั้งคู่เลย
ส่วนซันโวที่เด็ก99นี่ก็น้ำหนักปล่อยๆ65สูง174ชกมาก็ 7-80 ไฟเป็นร้อยนะ
เป็น ร้อยทั้งนั้นเลยร้อยขึ้น
นี่ก็ประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องพูดง่ายฝีมือครบเครื่องกันทั้งคู่
ทั้งคู่
ชิงไหวยิมริบ
แต่วัชรพลติดถอยไปนิดนึง
ใครเร็วเนี่ยแต่ว่าซันโวมันเดินแน่นอน
เดินแน่นอน
แต่อย่าให้หมดแรงนะถ้าหมดแรงสิทธิ์วัชรพลได้เรขึ้นมานี่วัชรพลต่อแน่นอน
นิดเดียว
นี่หน่อยอาพิสิทธิ์ชอบใครคนนี้
คู่นี้แต่ว่าผมชอบมวยฝีมือนะ
มวยฝีมือนะชอบ
วัชรพล
ออกชอบวัชรพลนะไอเชียร์สิงห์มาวินเนี่ย
ไม่เชียร์ใครผมไม่เชียร์ใคร
อ๋อ <laughs> ที่วัดคุณเจริญทรัพย์นี่เข้ามาแล้วติดต่อครับก็น่าจะเป็นมวยไอของกองทัพมาเลยวงคงไม่ได้มา
ไม่เชียร์ใคร กองทัพอากาศ
แต่ตอนนั้นอยากชกจัง
อยากชก
ผมว่าพี่รายการไปชกทอเอ๊ะมันยังไงเนี่ย
ไปลงรวม
<laughs> ลองนวมนะออกไปที่วัชรพล
วัชรพล
มาดูคู่ที่สี่คู่ไฮไลท์ หมูอ้วนแล้วก็ชาตรีพืชการลมอีสานต่อเยี่ยมสวน109มาเกินไปเล็กน้อยผ่านฉลุยส่วนเพชรอนุวัฒน์แดงเขาซ้ายนี่
มาขาด
มาขาประมาณสักจุดสอง
.2 ครับ
มาดูก่อนไอ้ลมอีสานนี่นะจริงๆนี่เขาชื่อเก่าๆกับเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธนี่หรือว่า เพชรน้ำเหนืออะไรตลาดเบิร์นคมพลคนเก่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ใช่
นี่ก็มวยซ้ายประเภทครบเครื่องนะ น้ำหนัก153 กิโลสูง165ชกมาก็เป็นร้อยกว่าไฟ วันนี้ก็มาเจอเก่ากึก เพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนี่อ๋อมวยแทนเสือฝั่งซ้ายนี่หรือว่าเพชรนครต่อเพชรตะวันเก่า ใช่ไหม
คนนึงมันไม่รู้ว่ามาแทนมันไม่ได้แทน
แต่ว่าคือวันเขารู้ตัวแล้ว
ไม่ได้แทนไม่ลงในนี้แหละแต่ว่า ตอนแรกจะเอาเสือวังร้ายเสือวังร้ายไม่สู้
เชียงวัดโสสวัสดีคุณศักศิลา
เสือวังร้ายไม่สู้ผมบอกตรงๆเขากึก
นี่ก็ เพชรอนุวัฒน์นี่ก็ประเภท แข่งซ้ายวงในล็อกรัดมาตีเหนียว
คู่นี้รุ่นลายครามทั้งคู่
อยู่อย่างเดียวคืออยู่ที่แรงนี่
รุ่นลายครามทั้งคู่
วันนี้ถ้าเพชรอนุวัฒน์ไม่มีแรงผมว่าเสร็จลมอีสาน
เสร็จลงไปถังถ้ามีแรงลงไปถังน่าจะเสร็จ
พี่สิทธิ์ชอบใครคู่นี้
คู่นี้นะวัดดวงเลย
ฮะ
วัดดวงเลย
บุคคลสิทธิ์ปากพนังเฮ้ยเขาใส่ไว้แล้วเขาใส่ไว้แล้วแต่ว่ายัง
เฮ้ย ไม่มีวุฒิไม่ ได้วุฒิไม่ได้
ปีหน้าปี69ค่อยๆเปิดเผย
ไม่ได้จะทำอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> เอาคู่สี่พี่ติด
คู่ที่ในวัดดวง50-50นะ
อ่ะฮะ ใคร
ไอ้ระหว่างลมอีสานกับเป็นวัดเนี่ย
ทิ้งกัน
จริงไหวจริงพริบ
ไม่รู้ใครนอนก่อน
ไม่ คู่นี้ย้อนยุค
ย้อนยุคนะย้อนยุคได้ถ้าชอบยิงชอบใคร
ยังชอบลมอีสานนิดๆนิดๆน่าจะดีกว่า
ผมก็ชอบลมอีสานวันนี้ดูแล้วร่างกายเนื้อตัวจะดูดีกว่าอ่ะนี่ไลฟ์สดก็ต้องเกิดเป็นลมนี่หงทองนะฝากด้วยหงทองนะอร่อยนี่หอมมาก หงทองนี่ เดี๋ยวหงทองเข้างานโฆษณา <laughs> เอาคู่แรกออกไปที่จิคาระรอง
ชิคนะ
คู่สองออกรองเปลวสิงห์ออกราคาเสมอออกไป
สามยกนี่ต้นก็เร็วๆก่อน
เปลวสิงห์ ตะเภาแก้วสิงห์มาเวนยินดีด้วย ได้ลูกหญิงลูกชาย
ไม่รู้มัน
น่าจะได้ลูกสาวนะแต่คุณเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องอ้าวคู่สองพิสิทธิ์
คู่สองเนี่ยต้นก็เร็วๆแล้วขยับขยาย
ฮะออกไปที่เปลวสิงห์กันนะ
ถ้าลูกวิ่งล็อกรัดมาอยู่ก็เสร็จแล้วเดิน
ครับ รัชพลแล้วก็ทวีศักดิ์ส่วนคู่เอกออกไปที่
วัดจาบน
วัชรพลนะฮะออกไปที่วัชรพลนะตะเภาแก้วนี่ก็เลี้ยงลูกอยู่นี่โอเลเฮอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นนักมวยตอนนี้เรื่องก่อนนะ
เลี้ยงลูกก่อนเลี้ยงลูก ก่อน
ก็
มันได้เด็กร้านทองเนี่ย เด็กร้านทองถึงมาเป็นนักมวยเอาหมด
ก็ ลูกน้องเสียหนึ่งก็
ลูก
อ้าว
มวย
คู่เอกออกวัชรพลคู่ที่สี่ออกลมอีสาน
ลมอีสาน
เอาสามตัวพิสิทธิ์
สามตัวนี่ ชิคาระ
จิการะ
วัดจาบน
วัชรพล
แล้วก็ลมอีสาน
ลมอีสานของพิธีสามตัวสองตัวล่ะ
สองตัวชิคาระกับวัดจาบน
สองตัวก็ชิคาระกับ
วัดจาบน
วัชรพลคนนี้เสียสิงห์มาวินตลอดเลยนะ
ไม่คือตามความคิดของผม
จิรวุฒิตัวเดียวโดดๆวันนี้สี่คู่ช่วงสามวันนี้เอาคัดมาตัวเดียวให้ทางบ้านเผื่อเขาชอบตัวเดียว
ชอบวัดจาบน
วัชรพลสิงห์มาวินวันนี้น่าจะไล่ทุบไปซันโวได้แต่คู่นี้มีแตก
ครับเสียงมาเป็น ครับผม นี่มีรถตันวมีศอก
ถ้าไอ้ซันโวไม่แตกก่อนเนี่ยวัชรพลมีแตกเพราะศอกคมกันทั้งคู่
ใช่
เอาละนี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ไปเจอกันที่ มวยไทยพันธมิตรได้วุฒิพอก่อนไปก่อนลาก่อนนะฮะนี่ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม200 ท่าน
วุฒิไปบิณฑบาตก่อนไป
ร้อยได้หมดแล้วมวยรักมวยชอบได้หมดแล้วมวยนอเรียนเดี๋ยวไปเจอวันมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์วันนี้วันเสาร์
วันจันทร์ แล้วก็วันพุธเจอน้ำเนิน
วันนี้3ช่องเหมือนเดิม
แล้วก็วันที่14ผมสัญจรที่วัดบางปลา
วันลงปลา
วันที่21ผมสัญจรที่ จะนะ
เดี๋ยวนะ
จังหวัดสงขลา
เอาละเช้านี้ลาไปก่อนเฮงเฮงรวย3ช่องกระสุนให้พร้อม
ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ